สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้า หน่วยกล้าตาย เฮ้ย ออกข้างนอก ต้องพาหมาออกข้างนอกอีกมื้อจ้า มาลุ้นกันจ้า ว่าชีวิตต่างแดนของสาวไทยเนี่ย อยู่สเปนมันสิเป็นจั่งใด ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้า ไปกันเลยจ้า เพราะว่าเขาถ่าแล้ว เบิ่งจ้า นี่ อันนี้ลูก รอ เพื่อจะออกข้างนอกจ้า เอาเขามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเขาเนาะจ้าเนาะ ไป ไปข้างนอกกัน ไปเลยจ้า มีแดดจัดมื้อนี้ อากาศก็ถือว่าไม่หนาว แดด เมื่อเช้านี้อากาศหนาว วันนี้ไม่หนาว ค่ะ นะคะ แดดดีมื้อนี้จ้า อ๋อ ลืมเอาไม้มา บรรยากาศดีค่ะ แถวบ้าน อันนี้ก็ห้าง นี่จ้า ที่ป้ายเขียวๆ นี่ อันห้างเมอร์กาโดนา ห้างซูเปอร์ พวกของกินของใช้จ้า อาหารการกินก็อยู่หม่องนี้ล่ะ ก็บ่ขาดแล้วจ้า เพราะว่าไอ้ตอนเช้าน่ะ อาหารเยอะ แต่ว่าตอนช่วงเย็นๆ แลงๆ ถ้ามาสายแหน่ก็บ่มีจ้า บรรยากาศดี มีแดด เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า บ่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้โดนจ้า เพราะว่าอันตรายเนาะ ก็รู้ๆ กันอยู่ แล้วก็ข่าวล่าสุดแหมค่ะ มื้อวานหรือมื้อก่อนเนี่ย คนตาย 700 คนแหมค่ะ ตายเป็นว่าเล่นเลย สุดยอดค่ะ สเปน สิเอาแชมป์อีหลีบ่เนาะ แม่นบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ